มาดูค่ะ การงานของคนวันอังคาร เอาแล้ว ฟังเลยนะจ๊ะ ใครก็ตามที่ค้าขายประกอบธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน สัปดาห์หน้าเป็นจังหวะดีนะคะ ที่คุณจะเปิดตัวเปิดตลาดเปิดโลกออนไลน์นะคะ งานอาหารโดดเด่นเป็นที่สุดนะคะ คุณเหมาะแก่การลงทุนนะคะ ขยายตลาดนะคะ ทำออนไลน์ให้โลกออนไลน์เป็นที่ปรากฏนะคะ เปิดเพจนะคะ เปิดช่องต่างๆเลยค่ะ และรวมไปถึงการกระจายนะคะ ให้คนรู้จักเราให้มากที่สุด อาหารการกินนะคะ ดวงขึ้นสุดๆไปเลยสำหรับคนวันอังคารค่ะ ใครที่อยู่ในโหมดค้าขายงานอาหารนะคะ จังหวะดีมาแล้วนะคะ เจ็ดวันไม่ต้องทำอะไรเลย มุ่งมั่นเลยค่ะ สร้างงานนะคะ สร้างเขาเรียกโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุด เน้นโปรโมทประชาสัมพันธ์ คุณทำมาเยอะแล้วนะคะ คุณคิดสูตรมาเยอะและ คุณลองผิดลองถูกมาเยอะและ สัปดาห์หน้ามันถึงเวลาเอาไปลองตลาดได้แล้วค่ะ บางคนนะคะทำอร่อยอร่อยนะคะ เรื่องขนมนมเนย แต่เอาไว้กินกับเพื่อนในบ้าน ไม่เคยเอาไปขายนะคะ ไม่เคยเอาไปจำหน่ายจ่ายแจก เพราะกลัวนะ คนวันอังคารสัปดาห์หน้าห้ามกลัว ลุยโลดนะคะ เปิดตลาดโลกออนไลน์เร็วไวสุดนะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันนะคะ แชร์ไปนั่นนี่โน่นนะคะ เดี๋ยวความดังมันจะกลับมานะคะ สำหรับคนทำเรื่องโหมดอาหารนะคะ จังหวะดีมากๆย้ำนะคะ สำหรับคนที่ เป็นเรื่องของพนักงานประจำนะคะ คุณจะมีลาภลอยนะคะ จากที่ทำงานนะคะ จะพาคุณไปกินอาหารอร่อยๆนะคะ ถ้ากรณีเป็นลูกน้องเราบริวารสัปดาห์หน้าพุงกางแน่นอนจ้ะนะคะ อันนี้โดดเด่นเอาละค่ะ ต่อไปมาดูเรื่องการเงิน โอ้โห การเงินของคนวันอังคาร happy ending นะคะ ลาภลอยมาชัวร์เลยเนี่ย มีมีคนนะคะ เอาของขวัญมาให้ มีคนมาชักชวนไปรับประทานฟรีๆนะคะ สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์แห่งการ เอ่อ เขาเรียกสานสัมพันธ์นะคะ การเงินเนี่ยแทบไม่ต้องควักใช้เลยนะคะ หรือถ้าได้เงินมานะคะ ก็มีโอกาสเก็บนะคะ เอาไปสะสมเก็บออมได้ในส่วนหนึ่งนะคะ ถือว่าดีมาก อยู่ในสถานการณ์ดีอกดีใจนะคะ ได้เงินได้ทองนะคะ ได้ลาภลอยต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ ชื่นอกชื่นใจนะคะ เป็นสัปดาห์แฮปปี้ของคนวันอังคารเลยจ้า ต่อไปนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ เอาละสำหรับคนนะคะ คนโสดนะคะ ถ้าหากคุณแอบคบใครอยู่นะคะ หรือไปเป็นมือที่สามของใครนะจ๊ะ โดยรู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีนะคะ เก็บงำความลับไว้ให้แนบแน่น มันจะมีใครบางคนนะคะ เขาจะมาล้วงแคะแกะเกา อยากรู้อยากเห็นเรื่องราวที่เราปิดไว้นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในภาวะเป็นมือที่สามหรือ มีความรักแบบแอบซุกซ่อนไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้นะบางคนก็มีประเภทแบบคือก็ไม่ได้เป็นมือที่สามแต่ว่าเป็นความรักแบบปกปิดคือไม่อยากให้ญาติพี่น้องรู้ไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่รู้โปรดระวังนะคะมันจะมีใครบางคนมาแซะนะคะมาเปิดเผยแทนเรานะคะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามันจะมาสารแนนะคะเพราะฉะนั้นเรากรุณาเงียบๆไว้ห้ามเปิดเผยรูปโพสต์ออกโซเชียลโดยเด็ดขาดนะคะงดเลยนะคะสัปดาห์หน้าความรักลับๆแอบแอบซุกๆห้ามเปิดออกมาไม่อย่างนั้นแจ็คพอแตกจะมีเรื่องมีราวนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ไม่ให้นะคะผิดศีลธรรมนะคะห้ามไปยุ่งวุ่นวายกับลูกเขาเมียใครเพราะความรักไม่มีในโลกมันอาจจะสนุกมากแป๊บๆแต่ไม่เกินสองเดือนค่ะความรักก็แตกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมชอบมีกุ๊กมีกิ๊กมีกั๊กสัปดาห์หน้าดวงคุณไม่ดีนะเตือนซะก่อนนะคะความลับจะถูกเปิดเผยนะคะอันนี้คือเรื่องราวความรักของคนวันอังคาร นะ